อันนี้น้องมินนี่มาโชว์ฝีงวงนะคะ ช้างน้อยในวันคริสต์มาส and Happy New Year ค่ะแม่ๆวาดได้ยังไงลูก สวยมากๆเลยนะคะ ภาพนี้มีความหมายมากเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ 29 ธันวาคม 2567 ค่ะ มาดูกันนะคะ เด็กหญิงมินนี่จะ ถ่ายทอดฝีงวงออกมาในรูปแบบใด โอ้สวย เริ่มต้นดีมากเลยจากคนเก่งของแม่ ไปลุ้นกันเลยค่ะ ไปครับ กดลงลูก ตื่นเต้นทุก ทุกอณูค่ะแม่แม่ โอเค เยี่ยมเลย ไปกันเลยลูก ลากลงมาเลยลูกจ๋า ค่ะลูกค่ะค่ะ น้องพราวก็พอน้องพราว น้องมินนี่ก็พอน้องมินนี่ค่ะวันนี้อ่ะปืด อ่ะปืด โอเค เยี่ยม ไปค่ะ ค่อยๆนะลูก ค่อยๆนะ ขึ้นสูง นี่กำลังเริ่มหูนะคะหู ค่อยๆได้ลูก ค่อยๆค่อยๆโอเค เยี่ยม ไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามปึ๊บโอเค เริ่มจะดูเป็นน้องช้างหรือยังคะแม่แม่ งวงยาวๆเลยลูกมาเลยครับ <laughs> จะได้เก็บทิปเก่งๆงวงยาวๆโอเค เยี่ยมเลยเหลือหางจ้ะ ไปกันต่อกันที่หางน้อยๆค่ะแม่แม่หางน้อยๆของพี่มีมี่ ไปกันเลยจ้า โอเค เยี่ยมเลยเจ้าช้างน้อย เรามาเริ่มต้นคริสต์มาสกันค่ะ วาดต้นลงมาก่อนนะคะ มาเลย โอเค ค่อยๆนะลูกสีไม่ค่อยติดเดี๋ยวทับใหม่อีกทีค่ะ โอเค เริ่มตีใบกันจ้ะ เอ้ยตีใบถูกแล้วขอไปค่ะแม่แม่ ตีเลยลูกตีเลย จะเป็นต้นคริสต์มาสหรือเปล่า คริสต์มาสนี้จะตีให้เป็นชั้นๆนะคะแม่ๆจะได้ดูมีมิติแล้วก็สวยค่ะค่ะ ยาวไปยาวไป ตีให้เป็นชั้นๆค่ะแม่ๆจะได้สีสวยๆ สวย โอเคเก่งมากเลยค่ะ พี่นาเทิร์น อันนี้ก็จะเริ่มลงสีเหลืองสีส้มนะคะให้ดูมีมิติในต้นไม้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะแม่ๆให้ดูเป็นแบบว่า ต้นคริสต์มาสที่ สวยๆนะคะ มีมิติหลายๆสีนะคะดูเป็นมีสีสันเนาะ มาเริ่มแต้มลูกโป่งนะคะแม่ๆลูกโป่ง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 ลูกโป่งของน้องเพียงพราวหรือเปล่าคะ หรือว่าของพี่มิมี่ โอเคต่อค่ะ โอเค ลูกโป่งสี ฟ้า เริ่มลงพื้นแล้วจ้า ไปกันเลยค่ะ ให้ดูเป็นสีเขียวๆหน่อยนะคะแม่ๆ ตีเลยจ้ะลูกลงพื้นให้ดูมีสีสันสวยงามนะคะ มีมิติเพิ่มมากขึ้นค่ะ เออค่อยๆด้วยค่ะค่อยๆด้วยจ้าจ้าลูกจ้าจ้าจ้าโอเค พอแล้วไหม โอเคพ่อจ๋าว่าเพิ่มอีกนิดหนึ่งอะไรคะลูกของก่อน หอมแก้มคนสวยค่ะ ไปกันต่อครับ หนึ่งสองสามไป โอเค สวย โอ้โหเยี่ยมเลยลูก อันนี้น้องมินนี่มาโชว์ฝีงวงนะคะ ช้างน้อยในวันคริสต์มาส and Happy New Year ค่ะแม่แม่วาดได้ยังไงลูก สวยมากๆเลยนะคะ ภาพนี้มีความหมายมากเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ไม่ว่าจะคนหรือช้างเนาะค่ะแม่แม่มีหัวใจเหมือนกันนะคะ ยินดีต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าน้องมินนี่ถ่ายทอดฝีงวงแม่แม่ FC ให้กี่คะแนนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะ